ภายในไม่กี่ชั่วโมง2 เมตร น้ำขึ้น2 เมตร ไอ้ที่นี่ถ้าทำไปทำมานะปุ้มเดียว น้ำ2 เมตรนะ ก็จะทำยังไง คนจะอยู่ที่ไหน ดังนั้นมันด่วนที่สุดทำคืนนี้เลย อันนี้ <laughs> ก็ เสริมที่กล่าวเมื่อกี้ อันนี้ถ้าใครมีความคิดอะไร ก็แจ้งมา จะได้ช่วยกันทำจะได้รับรู้กันพร้อมกัน ท่านรัฐมนตรี ต่างๆก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้ามาท่วมแล้วไม่เป็นไรจะช่วยทีหลัง เราต้องช่วยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่